สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะคะ แม่ผึ้งแล้วก็ลูกทั้งสี่คนค่ะ เช้านี้ก็ทำง่ายๆหน่อยค่ะ ต้องทำเวลาค่ะ <laughs> ก็เลยเอาแบบนี้เลยค่ะ ขนมปังก็เลือกขนมปังที่เป็นโฮลวีตเนาะ แล้วก็มีไข่ แล้วก็ใส่ไส้กรอกหน่อย ใส่ชีส แล้วก็ใส่มายองเนสให้เด็กๆค่ะ เด็กๆชอบค่ะ ทานง่ายด้วยค่ะ แป๊บเดียว ใช้เวลาทำไม่นาน ส่วนมื้อกลางวันแม่ผึ้งก็จะผัดเป็นข้าวผัดกุ้งใส่หมูไปให้ อ่า เป็นมื้อกลางวันให้นินากับเนธั่นที่โรงเรียนนะคะ จริงๆที่โรงเรียนเขาก็แจกอาหารฟรีให้เด็กๆทานนะคะ แต่ว่านินากับเนธั่นนะเขาอยากได้อาหารคุณแม่ คุณแม่ก็โอเคได้เลยได้เลยไม่มีปัญหาค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะสลับไปกับการเล่าเรื่อง แล้วก็มีภาพของเด็กๆประกอบไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเล่าต่อให้ฟังว่าข้อความที่ผู้หญิงเขาส่งมาที่แม่ผึ้งยังเคลิ้มไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็เริ่มมีเรื่องราวที่มันจะส่อแววไปในทางที่อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็คอยป้องกันค่ะ เดี๋ยวไปชมในคลิปค่ะ นินา นินาไปตัดต้นหอมข้างนอกให้แม่หน่อยลูก
Big tree?
Yeah.
Why you want to cut down a big tree?
ไหนดูต้นหอมสิ ลูก
Because I want to.
ระวังมีดน้องลูก ระวังมีดกับน้องลูก โอเค วางไว้สูงๆลูก
I'm going.
พอเวลาแม่ซื้อมาแล้วมันมีรากแม่ก็แช่น้ำให้รากงอก พอรากงอกเยอะขึ้นหน่อยแม่ก็เอาไปฝังดินค่ะ เนี่ยก็ มะขงมะเขือเทศก็ยังพอได้เก็บกินใบกะเพรานี่ค่ะ ได้ใบกะเพราเมื่อวานตัดใบกะเพรามาเดี๋ยวเย็นๆจะผัดกะเพรากุ้งหมูไก่ อืม
No, that's mine.
อยากกินซะลูกไปขึ้นไปนั่งครับลูก Yeah, mommy name Sukanya. <laughs> พี่นินาเขาสอนให้น้องทำบุญเรียกชื่อไทยคุณแม่ค่ะว่าสุกัญญา แล้วนี่เลยได้แล้วค่ะ มื้อเที่ยงของพี่นินากับพี่เนธั่นที่โรงเรียนนะคะ ช่วงนี้ช่วงวัยนี้ก็เน้นโปรตีนให้เขาเนาะ แล้วก็ถ้าผักผลไม้ไม่พอแม่ผึ้งก็จะเติมเป็นวิตามินให้เขาไปอะค่ะ แต่ก็ต้องเลือกวิตามินที่ไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะ แล้วก็มาจากฟาร์มชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้องหลับแล้วค่ะ ถ้าน้องหลับแบบนี้ก็ได้เวลาทำงานบ้านนะคะ แต่แม่ผึ้งโชคดีค่ะ แม่ผึ้งมีผู้ช่วยที่แสนจะน่ารักคนนี้แล้วก็ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ ผู้ช่วยใจดีของเราก็คือแทนแทนแทน
Can I help you?
โอเค ได้ครับ โอเค one by one ลงทีละอัน อุ๊บ สะบัดสะบัดด้วยสะบัดสะบัดงี้ <laughs> แม่ชื่ออะไรคะ มาท่าน What's mommy name?
You know, I miss call you.
โอ้ย สอนเขาครั้งเดียวเขาจำได้เลยอะเมื่อเช้าพี่นินาถามว่าแม่ชื่ออะไร บอกเขาไปแค่ครั้งเดียวเองนะคะท่านผู้ชม โอ้ยปลื้มใจเดี๋ยวพี่นินากลับมาแม่จะเล่าให้พี่นินาฟัง When Nina got home from school, mommy gonna tell her that you can remember. Wow.
We are the monster truck.
อ่ะ here.
ว้าว last one สุดท้ายครับ ว้าย โอเค ปิดครับ ปิดประตู
I'm going to share. I'm going to share.
อืม แชร์แวร์
I'm going to share chocolate.
อ่า
I can't wake up.
Get it.
I'm
That's for you. That's for you. ผู้ช่วยของแม่ผึ้งนะคะ นอกจากน่ารักแล้วยังใจดีอบอุ่นอีกนะคะ เนี่ยค่ะ มีช็อกโกแลตอยู่ชิ้นหนึ่ง แม่ให้เขา เขาก็ยังจะมีน้ำใจอยากแบ่งให้แม่ครึ่งนึงค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนที่แม่ผึ้งจะไปเล่าเรื่องราวให้ฟังต่อนะคะ หัวกำลังเข้มข้นเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแวะขอหาสาวน้อยปันสุขของเราแป๊บนึงนะคะ ไปคะ หนูคันเขี้ยวเหรอลูก ฟันหนูจะขึ้นเหรอคะ
You can't wake me up.
ง่วงนอนใช่ไหมลูก หนูง่วงนอนใช่ไหมคะ
You
หนูอยากนอนต่อใช่ไหม
up.
เมื่อเช้าตื่นเช้าอ่ะ เมื่อเช้าตื่นเช้ามากับมามีเนี่ย ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ฮะ ตื่นเช้าแล้วก็ง่วงอีกใช่ไหม
O, O,
พี่ๆไปโรงเรียนหมดแล้ว หนูตื่นเช้า ยะ
O.
หนูตื่นเช้าค่ะ <laughs> แล้วลูกล่ะ หนูอยากเดินแล้วเหรอคะ หนูอยาก เออ I know หนูอยากมีเพื่อนเล่นใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก คะ Yeah I know. Let me take care of you, okay? Alright. เอาค่ะ มาต่อกันดีกว่าเนาะ ก็อย่างนี้นะคะ คือเดี๋ยวแม่ผึ้งขอย้อนไปนิดนึงตอนที่เขาไปบำบัดจิตกลับมานะคะ เขาก็มาสารภาพทุกสิ่งอย่างว่าเขาขอโทษนะ เขาเสียใจที่เขาโกหก ต่อไปนี้เขาจะไม่โกหกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาทำเขาทำเพื่อครอบครัวนะ ที่ไปบำบัดจิต เพราะว่าอยากจะกลับมาอยู่เป็นแบบครอบครัวที่มีความสุขเหมือนเดิม มาเป็นสามีที่ดี มาเป็นพ่อที่ดี แต่ แต่เขาก็บอกว่าสารภาพตามตรงว่าเขายังลืมทางนั้นไม่ได้ เขาไม่รู้จะทำยังไงให้ลืมได้ แม่ผึ้งก็เลยบอกโอเคงั้นคือจบ จบจริง แม่ผึ้งยังตบบ่าเขาเบาๆเลยนะคะ คือเหมือนแบบโอเค อันนี้ก็คือถือว่าเราไม่สามารถรับยูกลับมาเป็นสามีได้จริงๆ ในเมื่อใจยูยังไม่ได้ยังลืมเขาไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นยูกลับมาไม่ได้เด็ดขาด เราไม่ เราไม่โอเคอะ เออ แล้วเราก็ขอจบทุกสิ่งอย่างเป็นเพื่อนกัน ในฐานะที่เขายังเป็นพ่อของลูก ก็ยังมาเที่ยวมาเล่นหาลูกได้ นั่นแหละค่ะ แม่ผึ้งก็เลยอนุญาตให้เขามาที่บ้าน เพราะว่าณวันนั้นน่ะแม่ผึ้งตบบ่าเขาเบาๆเขาร้องไห้เลยนะ เขาแบบ อืม เขาแทบจะลงไปคุกเข่า อารมณ์ประมาณแบบเขาขอบคุณเรานะที่เราไม่โกรธไม่เกลียดเขาที่เราให้อภัยเขา เขาก็แบบเหมือนเทิดทูนอะ อารมณ์ประมาณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอมา คุณจะต้อง deserve สิ่งที่ดีกว่านี้อีกร้อยเท่าเท่าพันเท่าเขายังบอกเลยนะคะ เขาเองเขาบอกเขาเสียใจที่สุดเสียดายที่สุดที่เขาทำเรื่องพวกนี้ไปแล้วแล้วคือผึ้งไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาไม่สามารถรับเขากลับมาได้เขาเสียใจมากเพราะเขาอยากกลับมามากนะคะแต่คือจบคือจบจริงค่ะแม่ผึ้งไม่เอาแล้วจริงๆทีนี้เนี่ยแม่ผึ้งก็เลยบอกว่าโอเคงั้นยูก็ต้องมีความสุขนะในเมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ยูเลือกแล้วก็ ก้าวหน้าต่อไปเดินหน้าต่อไปต่างคนต่างใช้ชีวิตของของตัวเองแม่ผึ้งก็เลยไว้ใจเขาให้เขาเข้ามาที่บ้านค่ะ เพราะว่าณตอนนั้นแม่ผึ้งรู้สึกว่าเขาสำนึกผิดจริงๆค่ะท่านผู้ชมเขาเหมือนผู้ชายคนนึงที่น่าสงสารมากผึ้งก็ คืออโหสิให้เลยอะค่ะคือแบบไม่อยากไปโกรธไปแค้นเขาคิดซะว่าเขาก็ผิดพลาดในชีวิตแล้วผึ้งเข้าใจว่ามันคือครั้งแรกของเขาเพราะเขาก็ไม่เคยเจ้าชู้กับแม่ผึ้งมาก่อนไงแม่ผึ้งก็เลยอโหสิให้แล้วก็อย่างน้อยๆก็มองว่าเขาเป็นเพื่อนคนนึงเป็นพ่อที่ดีของลูกได้ก็เลยให้เขาเข้ามาในบ้านได้บางวันนะคะเขาเข้ามาเราทานมื้อเย็นกันอยู่อย่างเงี้ยเขาแบบถามว่าทานด้วยได้ไหมแม่ผึ้งก็อนุญาตให้เขาทานนะคะคือบางทีเออก็กับข้าวบางทีเราก็ทำเยอะก็ไม่ได้หวงอะไรก็ทานไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เริ่มมีสิ่งที่ไม่ค่อยโอเคตรงที่ว่าเวลาเขามาแล้วเขาชอบมาเอ่อ text ข้อความเอยหรือไม่ก็ใช้โทรศัพท์บางทีก็พาน้องปันสุขออกไปเดินแต่ว่าระหว่างทางคือโทรศัพท์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีน้องเนธั่นไปด้วยเขาก็ไม่สนใจเนธั่นเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของการไม่ตรงเวลาไม่รักษาคำพูดเขาบอกว่าเขากำลังเลิกงานนะเดี๋ยวจะแวะมาเล่นกับเด็กๆบางทีเท็กซ์มาตอนห้าโมงก็คือถ้าเลิกงานก็อีกประมาณสัก สิบยี่สิบ นาทีก็ต้องถึงนู่นนะคะบางทีสองทุ่มอะค่ะแล้วก็ไม่บอกด้วยนะว่าเออจะมาช้านะหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่ผึ้งรู้สึกอืมไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเพราะเราต้องมาคอยระวังเรื่องของการเปิดประตูให้เรื่องของเออถ้ามาดึกไปแล้วเราก็อยากจะพักผ่อนเราก็อยากจะปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยสะดวกอะค่ะแม่ผึ้งเลยยื่นข้อเสนอไปเลยว่าถ้าหากว่าคุณจะมาขอรักษาเวลาหน่อยรักษาคำพูดหน่อยเออแล้วผึ้งก็เริ่มรู้สึกว่าเขาก็เริ่มมีโกหกอีกอะค่ะหลายๆครั้งที่จับได้แล้วก็แบบอืมไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเหมือนนิสัยเขาไม่เปลี่ยนนะคะมีหนำซ้ำนะคะมีครั้งหนึ่งที่เขาคุยโทรศัพท์แล้วบังเอิญแม่ผึ้งได้ยินนะคะอันนี้แบบอืม แม่ผึ้งก็เลยตัดสินใจพอเขาออกไปวันนั้นแม่ผึ้งเปลี่ยนกุญแจใหม่หมดเลยนะคะเปลี่ยนล็อกใหม่หมดเลยแล้วท่านผู้ชมทราบไหมคะพออีกวันหนึ่งที่เขาเข้ามาพอเขาไขกุญแจเข้าไม่ได้อะคือล็อกไงแล้วทุกคนก็ยุ่งนู่นนั่นนี่อยู่เขาก็เลยจะไขเข้ามาตรงหน้าบ้านแล้วพอเขาไขไม่ได้เขา รู้ว่าแม่ผึ้งเปลี่ยนกุญแจเขา แสดงท่าทางโมโหเลยค่ะเขาเหมือนเขาโกรธอะแม่ผึ้งบอกอืมจำเป็นต้องโกรธขนาดนั้นไหมอะถ้าคุณบริสุทธิ์ใจไม่ไม่ต้องโกรธไหมอะมันก็มันก็ต้อง make sense ป่ะในเมื่อคุณไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องการอยากเปลี่ยนอะเพราะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าคุณอยู่กับเขาแล้วเขาเขาคือเขาเออนั่นแหละคือเราไม่ไว้ใจเขาอะเอาง่ายๆแม่ผึ้งก็เลยเปลี่ยนแต่เขาโกรธค่ะ แม่ผึ้งป้องกันเต็มที่ค่ะ แล้วด้านในนะคะ จะเป็นล็อกแบบว่าคนข้างนอกเข้ามาไม่ได้ค่ะ เป็นล็อกแบบล็อกด้านในโดยเฉพาะอะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมจะได้คลายกังวลได้นะคะ แม่ผึ้งทำตั้งแต่เกือบสองเดือนที่แล้วแล้วค่ะ ส่วนเรื่องข้อความนะคะ เชื่อไหมคะท่านผู้ชมผู้หญิงอะเขาส่งข้อความมา ในข้อความอารัมภบทประมาณว่าเขาน่ารักมาก รักผู้ชายคนนี้มาก น่าจะเกิดมาเป็นเนื้อคู่ของเขา เขาน่าจะเกิดมาเพื่อกันและกัน แบบคำพูดเขานะ แล้วเขาบอกว่าแม้แต่กระทั่งครอบครัวของผู้หญิงคนเนี้ยไม่ยอมรับ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยแก่กว่าตั้ง ยี่สิบ ปี ขนาดครอบครัวไม่ยอมรับ เขาก็บอกว่าเขาก็จะไฟท์อ่ะ เขาก็จะสู้ ทำให้ครอบครัวยอมรับให้ได้ แต่ถ้าเกิดครอบครัวยังไม่ยอมรับ เขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเพื่อที่จะแบบว่า แบบหลบหายไปจากครอบครัวเลย คือครอบครัวไม่ต้องตามเขาเจอ แต่เขาขอที่จะเลือกอยู่กับผู้ชายคนนี้ โอ้โห ท่านผู้ชมคิดดูดิ คำพูดเขาขนาดนั้นน่ะ แล้วแม่ผึ้งเป็นผู้หญิงเราอ่านข้อความเรารู้สึก โอ้โห รักกันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาสองคนนอนคุยกัน เขาจะไม่เคลิ้มได้ยังไงล่ะคะ <laughs> อันนี้ไม่แปลกเลยค่ะ อันนี้ปล่อยเลยค่ะ นี่คือแล้วแต่เวรแต่กรรมของเขาสองคนเลยค่ะ ถือว่าเราหลุดพ้นจากวงจรคนเห็นแก่ตัวคู่นี้แล้วค่ะ แล้วยิ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งอัปเดตในคลิปต่อไป แม่ผึ้งเจอกับลูกชายของเขา ที่เคยเล่าให้ฟังว่าจริงๆผึ้งสนิทกับลูกชายเขากับแฟนของลูกชายเขาพอสมควรเลยแหละ แต่วันนี้แม่ผึ้งอ่ะได้เจอกันเพราะว่าต้องเปลี่ยนยางรถค่ะ เขามาช่วยเปลี่ยนยางรถ ปรากฏว่าเขาให้ข้อมูลแม่ผึ้งเพิ่มขึ้น จนแม่ผึ้งแบบโอ้โห แม่ผึ้งโชคดีจังเลย โชคดีที่สุด ตัวลูกชายเขายังบอกเลยนะว่าสุกี้ เขาเรียกผึ้งว่าสุกี้เนาะ อยู่ก็คือเหมือนกับผึ้งอะไม่ deserve พ่อเขาจริงๆ คือพ่อเขาไม่สมควรที่จะได้เจอคนดีอย่างคุณเลยจริงๆ ตอนนี้พ่อเขาว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแล้วก็เสียใจมาก แล้วก็ไม่มีที่จะอยู่ ไม่มีบ้านอยู่ ยังไม่ได้ไปเช่าบ้านใหม่นะคะ ยังนอนในรถอยู่เลยอะค่ะ อืม แล้วก็อีกหลายๆเรื่องมากมายที่ ที่มันเป็นความงี่เง่าของพ่อเขาเอง เขาไม่โกรธผึ้งเลย แล้วเขาบอกว่าคนดีๆอย่างคุณต้องได้เจอคนที่ดีกว่านี้อีกร้อยเท่าพันเท่า เชื่อเถอะ แล้วก็ให้มีความสุขกับ กับตัวเอง มีความสุขกับเด็กๆ อืม เขาบอกว่าเขา ไว้เดี๋ยวผึ้งจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ ว่า ว่า ว่ามี เอ่อ ลูกชายเขาเนี่ยพูดอะไรกับผึ้งบ้าง ผึ้งฟังแล้วผึ้งรู้สึก เฮ้ย ดีใจที่ผู้หญิงคนนั้นมาเอาผู้ชายคนนี้ไปจากชีวิตผึ้ง ดีใจที่ผึ้งตัดใจได้ ดีใจที่ผึ้งไม่เสียใจแล้ว ดีใจที่ผึ้งได้มีเวลาอยู่กับลูกๆเต็มที่ แล้วก็ดีใจที่ผึ้งมีสมองที่ปลอดโปร่ง เอาไปทำธุรกิจ เอาไปคิดงานให้เจริญก้าวหน้า มีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็มีอารมณ์ที่ดีที่อยู่กับเด็กๆ อาจจะแค่เหนื่อยหน่อยแหละค่ะ เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยเรื่องของการพักผ่อนไม่พอ แต่ก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกหน่อย แม่ผึ้งก็จะหาคนมาช่วยบ้างแหละ ช่วยเปลี่ยนบ้าง อย่างน้อยกลางวันแม่ผึ้งได้งีบนอนบ้าง หรือว่าช่วงกลางคืนมีแบบได้พักยาวขึ้นกว่านี้บ้าง ก็จะ คิดว่าสุขภาพก็จะ อืม ไม่ ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ ตอนนี้ก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อยในเรื่องของการพักผ่อนไม่พอแค่นั้นค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม แล้วยังมีเรื่องแปลกๆอีก เดี๋ยวแม่ผึ้งจะเล่าให้ฟังว่าที่วันนั้นเขาเข้ามาในบ้านแล้วเขามีคุยโทรศัพท์กัน แล้วทำไมนั่นคือเหตุผลที่แม่ผึ้งไม่ให้เขาเข้าบ้านอีกต่อไปเลยเนี่ย อันนั้นยังเล่าคลิปนี้ไม่จบอีกละ ต้องขอต่อไปเป็นคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะ เออ เรื่องมันยาวเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้เล่าไปก็มีความสุขไปอะค่ะ แต่เราไม่ได้เป็นมีความสุขเป็นความทุกข์ของคนอื่นนะ คืออันนั้นเราก็รู้แหละว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอก แต่เขาก็เคยมีความสุข หรือเขาอาจจะมีความสุขอยู่ก็ได้ อันนี้ก็เรื่องของเขา แต่เรื่องของเราคืออย่างน้อยๆ ผึ้งและท่านผู้ชมมีความสุขไปด้วยกันนะคะ เป็นพลังใจให้กัน มีพลังงานบวกซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤต ขอให้ผ่านเรื่องเลวร้ายไปได้ แล้วก็กลับมามีพลังที่เข้มแข็ง ทั้งพลังกายพลังใจ What is this? What is this one? Huh? What is this one?
What's that?
What is that?
That's a bird.
It's a bird? Oh, colorful bird.
It's black.
Mm.
I love you, Mommy.
Oh, I love you too ค่ะ I love you so much.
I love you.
อืมชื่นใจจัง
I love you, Mommy. Mm.
ขอขอบคุณทุกทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีความรักความเอ็นดูให้กับครอบครัวเรานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะ แล้วก็โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดี รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ